สวัสดีครับทุกคน EP นี้นะครับบูมได้แยกกับพี่คิดและพี่ยอดนะครับ เนื่องจากบูมจะต้องไปตามล่าหา memory card นะครับ เพราะว่าตอนนี้เมมผมใกล้จะเต็มแล้วนะครับ และรถคันข้างหน้าผมตอนนี้ครับ เป็นชาว2ล้อของคนประเทศมาเลเซีย บอกเลยว่ามันเป็นเส้นทางที่ยาวนานมากๆ ก็เลยขออนุญาตขับตามพี่เขาไปเลยครับแล้วความเร็วที่ใช้ก็ถือว่าสวยเลยแก้ง่วงได้พอดีครับกับทางยาวๆแบบนี้ แต่ทุกคนครับสังเกตจังหวะ ตรงนี้ เป็นจังหวะที่แบบผมตกใจเลยเขายกคันเร่งทำไม แล้ว มันแบบ มันเป็นจังหวะที่เราตามหลังเขาไงแล้วเขายกใส่นะครับอ่ะดูกัน นี่พอเขายกใส่ปุ๊บโอ้โห ผมต้องฉีกออกซ้ายนะครับ ก็เลยตัดสินใจแซงแต่นี่ทุกคน ผมรู้แล้วทำไมเขาถึงยกคันเร่งนะครับ มันเป็นจังหวะ เนินยกขึ้นนะครับ ต่างระดับ รถลอยเลย จังหวะนี้ถ้าช่วงล่างไม่ดีนี่อาจได้ปฐมพยาบาลกันเลยนะครับช็อตเมื่อกี้นี้ลอยเลยนะครับ บอกเลยว่า เข้าใจแล้วเขายกทำไม สุดปัง ถนนเส้นนี้นะครับ เป็นถนนจากจอฮอมุ่งหน้าเข้าสู่ MELAKA นะครับ มันยาวแบบยาวมากๆครับทุกคนแล้วก็เวลาที่เราเดินทางกันเนี่ย มันช่วงบ่ายนะครับ โคตรร้อนบอกเลยว่าโคตรร้อนเลยนะครับ ประเทศเขาเนี่ย ขนาดมีต้นไม้นะ มันก็ยังร้อนนะครับ ซึ่งพวกพี่คิดพี่ยอดอะอยู่ข้างหลังผมนะครับ แล้วก็พี่คิดกับพี่ยอดอะเขาไม่ได้ขับความเร็วนี้นะครับ ผมเลยขอนำเขามาก่อน เพื่อที่จะต้องไปตามล่าหาเมม และเมมที่ผมจะใช้อ่ะเป็นเมมไอสีดำแดงอ่ะ ของแซนไดอ่ะ หาในประเทศเนี้ยโคตรยากเลยนะครับ บอกเลยว่าโคตรยาก โหผมหาไปประมาณ 2-3 ที่นะครับ ยังไม่เจอนะครับ ตามร้านโทรศัพท์มีแต่แบบเมมขาวอะ บุมก็เลยแบบ มันต้องเข้าไปหาในเมืองนั่นแหละ บุมก็เลยพยายามขับให้ไวเพื่อ ใช้เวลาเขาเรียกอะไรให้ไวกว่าพวกพี่เขาอะพวกพี่เขาจะได้ไม่ต้องรอนะครับ พอพวกพี่เขาถึงในเมืองเนาะเพราะว่าเรานัดเจอกันในเมืองอีกทีเลยนะครับ แล้วก็ถนนเส้นนี้นะครับ บอกเลยว่า พอจังหวะมองเห็นสะพานอยู่ข้างหน้าเนี่ยผมจะยกคันเร่งเลยครับ มีประสบการณ์แล้วคือแบบมันอันตรายเกินไปนะครับ มันลอยแบบ ถ้าคุมรถไม่อยู่ก็อ้องได้เลยนะครับทุกคนเที่ยวมาเลเซียก็ระวังเรื่องนี้กันหน่อยครับ ส่วนเรื่องความเร็ว ผมว่าไม่น่าจะโดนแล้วแหละ ผมก็เลยกดเลยนะครับ กดขี่แบบเหมือนขี่ในไทยเลยนะครับ แต่ถ้าโดนก็เดี๋ยวไปเล่าต่อกันฟังอีกทีนึงละกันเนาะแต่บุมเห็นคนประเทศเขาขี่กันก็ขี่เวนี้กันเลยนะครับ ผมก็เลย ขอขับเวนี้เลย มันรู้สึก สบายใจสบายกับรถมากเลยนะครับ เพราะว่าตอนขี่ช้าๆโอ้โหไม่ไหวครับทุกคน มันร้อนทั้งร้อนทั้งง่วงและทางตรงยาวๆแบบเนี้ยโอ้โห ไม่ไหวเลยจริงๆ ก็เลยมีพี่ที่เขาขี่รถคนประเทศมาเลเซีย เปิดให้พอดีนะครับ ก็เลยขี่ตามแต่ตอนนี้เขาแยกไปแล้วครับเขาแยกสายไปแล้ว ผมก็ขี่คันเดียวโดดๆเลยครับ ก็ภารกิจบูมในวันนี้ก็คือไปตามล่าหาเมมครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไม่มีเมมถ่ายคลิปให้พวกพี่ๆดู และตอนนี้บูมก็มาถึงห้างแห่งหนึ่งละกันก่อนถึง MELAKA นะครับ เป็นห้างใหญ่อยู่นะครับ บอกเลยว่าไม่มีเมมที่บูมจะเอานะครับ มีแต่ธรรมดาแล้วก็ 64 จิกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นี่ครับเป็นที่พักของเราก็มานัดเจอกับพวกพี่คิดที่นี่ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยัง
อ๋อจอดตรงนี้
หาเมมไม่ได้นะครับ และอยากจะบอกว่าเมมผมจะเต็มแล้ว จะเต็มแล้วจริงๆนะครับ
พี่มันมีที่จอดข้างล่างด้วยนะ
ที่พักผมเลยอดถ่ายครับ เพราะเมมเต็ม
ทุกคน
เจ้าปัญหา
กว่าจะหาเมมได้ เชื่อไหม หาโคตรยาก เมมที่ผมจะใช้ในมาเลเซียเนี่ยหาโคตรยาก <laughs> ได้แล้ว โอเค น้ำตาจะไหล ไปเที่ยวกันต่อที่นี่ที่ไหนวะ
MELAKA
MELAKA มาเลเซีย